โอ้โฮ จ่อยนี่แบบ อือ เด็ดทุก เขาเรียกอะไร เด็ดทุกอย่าง <chuckles> ให้แต่ว่ามีอิหยังแบบ เออ
ที่ไปของกิน
อยู่ข้างมือนี่ ดึงเก็บเบิดนะคะ
เออมาดูว่าเอ้ยมันเราเราเชื่อกัน
<chuckles> มาแต่ไสยา
ของรองเท้าหนูที่หนูสะบัดตกตรงนั้นหนูยังไม่ได้เก็บเอาเลยค่ะ
อา
จะเลี้ยวก็เราก็ต้องตีตีขวาเอ้ยตีซ้ายเอ้ยตีขวา
ทำไมมันหมุนได้ก่อน
ตีขวาวะ ตีตีขวาขวาแล้วอ่าตีขวาขวาไม่เลี้ยวซ้ายโอเค
เดินเที่ยว เดินเที่ยว ดู ดูจ่อย พี่สิตาตามไม่ห่างนะคะ พี่สิตานู่นวิ่งถึงนู่นแล้ว
แม่คะสิตาเกิดมาสิตารักครอบครัวมากเลยใช่ไหมคะ
ออกกำลังกายกันค่ะ ใช่
แต่ต้องพัดพรากกันใช่ไหม
ออกกำลังกาย
อ่าครั้งแรกที่ได้ขึ้นช้างแบบแบบสดๆแบบนี้ครับ แบบแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออแบบแบบใช้ไม่ไม่มีเฉลียง
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะแม่ ๆ ค่ะ ทักทายพูดคุยกับ แม่นางนะคะ
ชอบ นั้นน่ะมันนั่งง่าย
ได้เลย
เคยนั่งหลายหนแล้วแบบนั้นน่ะนั่งง่าย
ไม่ได้รักนะ
อ่า
ถ้าแต่ไม่ได้รัก
อ่าอ่าแต่ผมว่านั่งแบบนี้มันได้ได้ได้อรรถรสมากกว่านะ เออแรกๆมันกลัวนะพูดถึงอ่ะเออตอนที่พี่จับมือผมดึงขึ้นมาผมยังเสียวๆเลยว่าเอ้ยจะฉลับจะอะไรไหมแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะ อ่า เดี๋ยวถ้าพี่เขาตัดคลิปที่ขึ้นคุณแม่จันทิพย์ แล้วก็ลูกชายเราเดินนะคะเสร็จ
แต่อันนี้คือไม่ได้ให้นอนแล้วไถขึ้นบนงวง
เดี๋ยวเจ๊นางจะแชร์ลงเพจเฟซบุ๊กเรานะคะ เพจเฟซบุ๊คพลายบุญหลายจ่อยว่าจะเป็นยังไง <chuckles> เออ น่าจะสนุก ดู ๆ ลูกชายแม่นาง แวะดึง แวะเก็บนู่นเก็บนี่ โอ๊ย
ตัวเมียมันก็จะ
หาแป้งให้ดีก่อน
โอ๊ย อุ้
แบบ
ม เฮ็ดหยังเนาะอุ้ม พี่จอยย่างเล่น ผู้บ่าวย่างเล่นก่อน
โอ้ยโอ้ยรู้รู้จักขนมจีนด้วย ที่รัก ฮะ ฮัลโหลเห็นไหมเห็นลุงไหม อ๋อเป็นอวตารแล้วเหรอนี่
น้อย เด็ด เจอไม่ได้ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเด็ด จอยประกาศสักดา <laughs> มีแต่คนคิดถึงน้องนะ ขอบคุณค่ะแม่ผ่องใส ดอกแคก็บ่เว้นเนาะ
คือการ ขึ้นช้างแบบแบบไม่ใช้เฉลียงอ่ะไม่นั่งเฉลียงอ่ะ
โอ้
ต้นกล้วยอุ้ย
แล้ว
เจอที่ไหนเด็ด เจอที่ไหนเก็บ อื้อฮือ ทุกเม็ดจริง ๆ ลูกชายแม่นาง
ช้างแล้วดูดิช้างพาลุงเข้าป่าเมื่อกี้ช้างช้างพาลุงเข้าไปกินป่าแล้วหัวลุงก็เต็มไปด้วย
<chuckles> <laughs>
พ่อคะระวังเหยียบที่ไก่ด้วยค่ะ
โอเค โอ้โอ้โอเคเดี๋ยวลุงถ่ายงานต่อนะลุงโทรมาอวด
นี่ ครับ
พ่อพ่อมีแต่ระดับ มาลมาการเนี่ย
โอ้เนี่ยทุกคนเต็มเลยครับช้างหลายเชือกเลยนะซ้ายขวานะฮะ มีมีมีเป็นร้อยนะพี่นะหมู่บ้านนี้นะ โอ้เป็นเกือบพันนะฮะ
โอ้ยไม่ไม่มืดมันมันย้อนแสงนะคะ มัน มองไม่ชัดอะ ไม่ชัดไม่ชัด น้อยโอ้ลูกกูหัวสัก หมื่น <laughs> หมื่น <laughs>
ตรงไหนครับลูกครับ นี่เป็นมุมมองของคนที่
ฮะ
อยู่บนหลังช้างนะ แต่ตรงนี้มุมมอง
ไหน
ตรงไหน
กาบกล้วย กาบกล้วย
โอ้ใช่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 หนังประกำ
อ้าวจริงป่ะ
จริง
ของใครพี่
ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆรอยเอ่อรอยหมามัน
เออช้างก็จะแวะไปเยี่ยมบ้าน
คาบมากัด
อ๋อ
นู้นที่นี่เนี่ยทุกคนโอ้เนี่ยนะนะนะเลี้ยงช้างหน่อย
อืม
อ่านี่ก็แวะกินตลอดทางเลย
อืมกินทุน
เราอ่ะ
no no กูกินทุน
พาลูกไปกินตลอดทางเลยเนี่ย
กินทุนมากค่ะ
เอามา
เอาให้พ่อเอามาให้
ไม่ไม่ถือไว้ไม่ต้องพ่อพ่อกำลังยุ่งอยู่
กินยันทุนอ่ะ พ่อขอพ่อเข้าป่าเข้าดงแล้วค่ะ
เอาบา ใช่เข้าป่าเข้าดงแล้ว
ฮะไปขอดูหน่อย พ่อ ตอนนี้พ่อย้อนอยู่ไปบุกกับบุกกัน บุก
บุกะบุกะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้หัวทิ่มนะคะ ลูกชายไม่น่าหัวทิ่ม